กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำพระสองคลองนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังลงกรุบางขุนพรหมนะครับนี่คือเป็นพระที่ลงกรุบางพรหมนะครับเป็นพระกรุเก่าพิมพ์เจดีย์ นะในแม่พิมพ์นี้ของวัดระฆังก็มีนะครับในแม่พิมพ์เจดีย์พิมพ์เนี้ยเป็นพระวัดระฆังก็มีนะครับองค์นี้ทำไมถึงรู้ว่าเป็นพระลงกรุนะฮะเนี่ยเราจะเห็นคราบดินกรุ นะครับ ที่เกาะอยู่กับ แคลไซต์เห็นไหม เนี่ยปูนี่แคลไซต์ขึ้นมาคลุมหมด แล้วก็ดูสิครับนี่แข็งโป๊กนะครับนะ คราบดินกรุเหล่านี้แข็งมากนะครับล้างไม่ออกอ่ะ นะต้องขูดอ่ะถึงจะออก ล้างธรรมดานี้ไม่ออกนะครับ นี่เป็นพระของ FC นะทางบ้านที่ส่งมาให้ผมนำมาโปรโมทนะครับ ในคลิปนี้ นะเป็นพระที่ลงกรุ เนี่ยเราจะเห็นว่า แคลไซต์เนี่ยนะครับงอกขึ้นมา ทับกับดินกรุ เนี่ยดูเนี่ย คราบเหล่านี้เป็นคราบดิน นะครับ เนี่ยเป็นคราบดินคราบทรายนะเนี่ยคราบดินกรุ แล้วที่เป็นปุยเป็นฝ้าขาวๆนะ นี่คือแคลไซต์นะครับที่งอกขึ้นมา ทับซ้อนกับดินกรุเหล่านี้นะครับทำให้มันกลายเป็นผลึกที่แข็ง นะในพระลงกุบางพรมเนี่ย นะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระกูเก่านะครับเพื่อนเป็นพระสมเด็จกูเก่า นะที่เขาเรียกว่าพระสองคลอง คราบกุขึ้นน้อยคราบไข่ขึ้นน้อยนะ เนื้อเนี่ยนะครับน่าจะเป็นพระที่ โดนแอบตกแอบขโมยนะครับก่อนที่จะโจรจะขโมยออกมาวาระเยอะ นะ เห็นเพื่อนดูดิครับสวยนะครับองค์นี้ พิมพ์วัดระฆังก็มีนะแม่พิมพ์เนี่ยเจดีเนี่ยนะครับ พระเกศเนี่ยสังเกตดูนะพระเกศเนี่ยนะ จะเหมือนเปลวอ่ะเหมือนเปลวเพลิง ดูพระเกศเนี่ยพิมพ์เจดีพิมพ์เนี่ย พระเกศจะเหมือนเปลวเพลิง เห็นไหม เนี่ยดูแคลไซต์ที่งอกพอกขึ้นมาเนี่ยนะครับนี่คือแคลไซต์อย่างนั้นเห็นไหมมันงอกขึ้นมาทับดิน นะครับเนื่องจากสภาพพระอยู่ในกรุนะ วัดระฆังไม่มีนะครับนะดินกรุเนี่ย เห็นไหมพระเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้คือพระลงกรุบางพรม เนี่ยเห็นไหมแล้วเห็นลักษณะการงอกของ ผลึกแคลไซต์เห็นไหม ที่เปลือกผิวเนี่ย เห็นไหมขึ้นเป็นเกล็ดเป็นผลึกเพียบเลย แล้วดินกรุเหล่านี้แข็งมากนะครับนี่นะล้างไม่ออก นะเจ้าของบอกว่าเคยล้างแล้วล้างไม่ออก นะมันจะออกได้ไงเพราะปูนมันงอกทับหมดแล้ว นะเนี่ยปูนเห็นไหม ที่เห็นเป็นปุยขาวๆเนี่ย เนี่ยเพื่อนดูดิครับ เนี่ยมันงอกขึ้นมาทับกับดินเห็นไหมในกลายผลึกที่แข็งนะล้างไม่ออก ยกเว้นเราต้องใช้ของแข็งๆนะครับเข้าไปขูดนะ แต่มันก็จะกินเนื้อพระนะครับทำให้ไม่สวยนะปล่อยสภาพอย่างเงี้ย นะ ก็เป็นธรรมชาติ เนี่ยองค์นี้นะครับสวยนะ ดูด้านหลัง เห็นไหม ด้านหลังมีแคลไซต์ขึ้นเพียบเลย เนี่ยดูความหนึบแน่นดูความแห้งดูความแกร่ง นะครับพิมพ์เจดี องค์นี้เจ้าของเปิดไว้ 25,000 นะถ้าท่านใดสนใจนะครับอยู่ในราคาที่จับต้องได้ นะครับสามารถนำไปตรวจอายุแคลเซียมได้นะครับ นะ 25,000 บาทนะครับพิมพ์เจดี จัดได้ว่าเป็นพิมพ์ที่สวยหนึ่งแม่พิมพ์นะครับของสมเด็จ บางพรม ลงกูบางพรมเราก็ต้องนะเรียกพระบางพรมนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับที่ 0968184377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะ เนื้อผ้าสมบูรณ์นะครับผ้าใช้น้อยนะผ้านี่ใช้น้อย ตอนนี้ได้มานะครับ เนี่ยนะ พระนี่เคยโดนล้างมาบ้างแหละ ดูดิครับ เนี่ยรอยโดนล้างมาบ้างแหละแต่ส่วนที่ ปูนมันงอกทับซ้อนมันเป็นผลึกที่แข็งเนี่ยนะเนี่ยแข็งมากนะครับดินกรุเหล่านี้แข็งเพราะปูนเนี่ยมันงอกทับหมดแล้วเห็นไหม งอกขึ้นมาทับยึด กับคราบดินเหล่านี้เห็นไหม นะครับ เนี่ย สภาพพระที่อยู่ในกรุ เห็นไหมมวลสารก็ดีนะครับเม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยพระลงกรุแคลไซต์ก็ขึ้นชัดเจน เห็นไหมปูนเปลือกหอย มีแร่เหล็กไหลไพดำด้วย เห็นไหมแคลไซต์งอกเดินบนซุ้มเนี่ย แคลไซต์จากปูนสุกเนี่ยนะ งอกทับดินกรุเนี่ย เห็นเพื่อนดูดิครับ เห็นไหมนี่แคลไซต์ทั้งนั้นแหละเนี่ยงอกนะครับเดินคลุม เห็นไหม งอกขึ้นมาเกาะทับซ้อนกับคราบดิน นะคราบกุ เดี๋ยวเราจะลงไปดูเนื้อใกล้ๆนะตรงนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเพื่อนนะ ราคานี้อยู่ในราคาที่จับต้องได้นะครับพิมพ์เจดี พระเกศเปลวเพลิงเพื่อนดูนะ มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วย นี่มีเส้นบังคับพิมพ์ บางขุนพรหมนี้ก็พระยุคปลายนะครับเบื้อง150 กว่าปี นะ แคลเซียม31 32ประมาณนี้แหละนะบางขุนพรหมเนี่ย ก็เป็นวัสดุที่สร้างจากแคลเซียมนะครับปูนเปลือกหอยเหมือนกัน นะนี่สร้างจากแคลเซียมเหมือนกัน ลงไปดูเนื้อใกล้ๆนะครับเนื้อสวยอยู่นะองค์นี้ ราคาไม่แพงนะครับ มาดูเนื้อใกล้ๆนะเนี่ยแคลเซียม เนื้อแน่นมากเพื่อนดูเนี่ย เห็นไหม แทบจะไม่มีช่องว่างเลย นะ150 กว่าปีเนี่ยมันก็งอก นะครับชัดเจนเนี่ยการอยู่รวมกันของเนื้อปูนของแคลเซียมการเดิน อย่างการงอกของปูนเห็นไหมก็มีให้เห็นชัดเจนนะครับนะ ทั้งปูนสุกทั้งแคลไซต์จากปูนดิบนะครับ เนี่ยก้อนแคลไซต์ เนี่ยเพื่อนดูดิครับ ผิวไม่เรียบเห็นไหมถ้าเราดูให้ดีไหมการเดินการงอกของก้อนปูนนะ ปูนสุกนี่จะงอกซับซ้อนเห็นไหมใต้ซอกแขนเนี่ย จะเป็นแคลไซต์ที่มาจากปูนสุกเห็นไหม งอกทับดินกรุเพียบเลย เห็นไหมเห็นเป็นฝ้าเป็นผลึกขาวๆเนี่ย นะครับนี่คือแคลไซต์ที่งอกขึ้นมาทับปูนทับดินกรุ เห็นไหมพอมันยึดเกาะกับดินกรุเหล่านี้มันทำให้ดินกรุเหล่านี้นะครับมันจับตัวแข็ง เห็นไหม เนี่ย งอกขึ้นมาเนี่ยแข็งมากนะครับล้างไม่ออกอ่ะ เนี่ยดูเนี่ย มายึดเกาะอยู่กับคราบกรุ คราบกรุเหล่านี้ก็มาจากคราบดินนะครับนะตามสภาพพระอยู่ในกรุ องค์เนี้ยนะครับเป็นกรุเก่าที่ผมว่าน่าจะเป็นพระที่โดนตกโดนขโมยขึ้นในยุคแรกๆนะ เนี่ยดูดิครับแคลไซต์มันก็เดินก็งอก ไปทางธรรมชาตินะ นี่เต็มไปหมดเลย เนี่ยบ่งบอกได้ถึงพระแท้ นะครับ เนี่ยดูง่ายนะครับ เห็นไหมเห็นลักษณะความหนาแน่นเห็นลักษณะการงอกแบบนี้นะครับเพื่อนมันดูง่ายนะครับปูนเปลือกหอยเนี่ย บ่งบอกได้ถึงความเก่า นะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่าบ่งบอกได้ถึงว่าเป็นปูนเปลือกหอยจริงๆ ดูเนี่ย มีพุทธคุณเต็มร้อยแน่นอนนะครับทันยุคสมเด็จโตแน่นอน นะบางท่านว่าทำไมพระในช่องนี้ถูกจังนะครับ เนี่ยถ้าเอาผมส่งไปผ่านเครื่องนะครับนะอ้าวผมเปิดเป็นร้านก็ได้ นะ แต่ต้องไปเสียค่าตรวจสอบเอาใบ cer นะไป cer ด้วยเซมก็ได้ นะครับ150 ปีแต่ต้องเปิดเป็นร้าน นะครับ ท่านมีปัญญาเช่าไม่ได้หลักล้าน นี่เราเปิดในราคาที่จับต้องได้นะครับ และเป็นพระที่สามารถตรวจสอบได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ นะ ดูดิครับกายภาพชัดเจนเห็นไหมแคลเซียมแคลไซต์ นะการงอกแคลไซต์เนี่ย เห็นได้ชัดเจนนะครับดูดิ แล้วคุณจะเอาพระแบบไหนอีกล่ะนะครับ ไม่เก็บตามตำรานะจะไปเก็บตามตำราเซียนเหรอครับ นะ มันไม่มีพุทธคุณอะไรนะครับปูนปัตเตอร์นะพวกปูนหิน นะปูนเปลือกหอยยุคอุตสาหกรรมเนี่ยมันเพิ่งทำ เข้าใจไหมมันไม่ทันยุคสมเด็จพุทธจารย์โตอ่ะ แล้วเราจะไปบูชาทำไม ทุกคนก็อยากจะได้พระทันยุคทั้งนั้น เนี่ยดูคราบดินกรุเห็นไหมมีปูนอย่างงอกครับ เกาะยึดแน่นเห็นไหมเมื่อดูเนี่ย เป็นเม็ดหินเม็ดทรายนะครับ เนี่ย ปูนนี่งอกแคลไซต์นี่งอกขึ้นมาทับหมดแล้วนะ ดูเนี่ยล้างไม่ออกนะครับแข็งมากเห็นไหมมันงอกเป็นเนื้อเดียวแล้ว ดูเกล็ดดูผลึกแคลไซต์ มวลสารก็ดีนะครับเบื้อนพระองค์นี้มวลสารก็เยอะ ดูแลพวกรัตนชาตินะพวกแร่เหล็กไหลไพดำ เนี่ยดูแลงอกเห็นได้ชัดเลย เห็นไหม แคลไซต์ เห็นไหมเดินงอกคมเป็นปุยเป็นผลึกเป็นเกล็ด นะครับต่อไปมันก็จะงอกถึงกันหมดอ่ะ นะ เห็นไหมปูนเหล่านี้มันมีตีนอย่างที่บอกเห็นไหมมันเดินเห็นไหม แล้วจะเห็นเลยนะครับว่ามันค่อยๆ ก่อตัวกันยึดกันนะครับเดินเชื่อมต่อกัน นะที่เปลือกผิวเนี่ยเขาเรียกว่าการงอกของแคลไซต์ นะครับที่เกิดขึ้นในพระสมเด็จที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะ อย่างเงี้ยบ่งบอกได้ถึงว่าพระเนี่ยนะครับเนื้อพระตามตำราเลย แล้วก็เก่าด้วยนะครับเก่า ดูเนี่ย ดินกรูเหล่านี้นะครับงอกยึดติดอยู่กับปูนหมดแล้วกับเนื้อหมดแล้ว เนี่ยดูเนี่ย แคลไซต์ขึ้นเพียบเลย แล้วพระปลอมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ ดูแคลไซต์ดีครับ เนี่ยเป็นก้อน ก็มีเห็นไหม เนี่ยก่อตัวขึ้นมาเป็นก้อนเป็นเกล็ดเป็นผลึกเห็นไหมเป็นปุยๆเนี่ยต่อไปมันจะขึ้นหนาขึ้นพอกขึ้นหนาขึ้นนะครับ ไปตามเวลา เห็นไหมพอเราดูใกล้ๆนะครับผิวมันไม่เรียบเห็นไหมเพราะมันงอกมันเดินเนี่ยเบื่อนนะครับปูนเนี่ย นะแคลเซียมเนี่ยมันเดินคลุม ในการเลือกดูพระเนี่ยนะครับเราต้องเก็บพระแบบนี้ นะถึงจะเป็นพระที่ทันยุค ไปเก็บพระตามตำนงตำหนิเนี่ยนะครับ มันเป็นพระปลอมทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่แคลเซียมไม่ใช่ปูนเปลือกหอยตามตำราของอาจารย์เตรียมพวาย นะ แม้แต่ตำราหลวงปู่คำเองก็เป็นปูนเปลือกหอยนะครับเหมือนกัน บางกลุ่มอาจจะไปเล่นปูนปอร์ตแลนด์ปูนซีเมนต์ปูนหินก็แล้วแต่นะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเล่นและเก็บสะสมนะปูนเปลือกหอยเท่านั้น แล้วก็เนื้อผงพุทธคุณนะครับ นะผงพุทธคุณ ผงพุทธคุณเนี่ยก็มาจากกลุ่มผงช็อกนะครับเบื้อนผงช็อก นะแมกนีเซียมดินสอพองนะเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณ เนี่ยองค์นี้ก็ขึ้นซิลิคอนนะครับใสๆมีซิลิคอนด้วย นะแมกนีเซียมผงช็อกผงพุทธคุณก็มี นะครับ เนี่ยดูปูนเนี่ยไหมมันแก่ปูน 70% นะครับ ปูนก็งอกเยอะขึ้นเยอะ เห็นไหมถ้าแก่ผงพุทธคุณนะครับแคลไซต์จะมีงอกเยอะนะครับ จำไว้เลยนะครับผ้าที่แก่ผงพุทธคุณเนี่ยแคลไซต์จะไม่งอกเยอะเพราะสัดส่วนของปูนมีแค่30นะ แต่เนี่ยเหมือนผ้าที่แคลไซต์ขึ้นเยอะอย่างเงี้ยนะ นี่คือผ้าที่ใช้ปูนเปลือกหอย 70% นะครับในบางขุนพรหมเห็นไหมดูดิครับแคลไซต์เดิน เห็นไหมไต่งอก จับตัวกันไล่กันเต็มไปหมด เนี่ยดูเนี่ย ทั้งในคราบกุในร่องฐานเห็นไหมนี่ นะครับแคลไซต์จากปูนสุกเห็นไหมงอกครับคราบดินปลุก แน่นเปรี้ยมาปูทั้งนั้นเลยงอกทั้งนั้นเลย เนี่ยเพื่อนท่านใดมีแบบนี้นะครับ เนี่ยแม่เม็ดแดงซุ้มกอเนี่ย เม็ดแดงกำแพงซุ้มกอเห็นไหมข้างในเนื้อยังมีมวลสารเลยเห็นไหม ถ้าเม็ดแดงที่ตำแตกอ่ะ เป็นเศษเล็กเศษใหญ่นะครับบางปมในยุคท้ายๆก็เริ่มจะหมดแล้วเม็ดแดงนี่นะ จะไปอยู่ในพระยุคกลางพระยุคต้นเนี่ยเยอะนะครับพระยุคกลางนี่เม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเม็ดแดงกำแพงทุกกอ ดูเนี่ยแคลไซต์งอกจัดนะครับบางพงก็งอกจัด150 ปีเนี่ย มาดูด้านหลังบ้าง นี่ปูนสุกเห็นไหมดูเนื้อ ดูภาพกว้างก่อน ดูเนี่ย ผิวไม่เรียบเลย เห็นไหมครับไม่เรียบนะพระแท้ เนี่ยมวลสารเห็นไหมเนี่ยพระสองคลองนะครับเบื้อนพระวัดระฆังแล้วไปลงกรุนะ บางพรมแทบจะไม่ค่อยเห็นมวลสารนะครับ นะพระสมเด็จบางพรมเนี่ยน้อยมากนะครับมวลสารเนี่ย เพราะว่าพระยุคท้ายๆแล้วก็สร้างในวาระที่เยอะ 84,000 นะครับ แต่พระเหมือนองค์เนี้ยนำไปลงกรุฝากกรุนะครับเนี่ยเม็ดแดง นะซุ้มกอ เนี่ยดูเนี่ย พระซุ้มกอนะครับมันมีหลายสีนะ ออกขาวแดงๆก็มีออกแดงเข้มนะออกแดงอ่อนก็มีนะครับมันไม่ได้มีสีเดียวอะพระซุ้มกอเนี่ย นะออกเขียวก็มี ดำก็มี นะครับ เนี่ยดูแคลไซต์ไหมการแตกตัวการงอกของปูนเนี่ยเบื้องเลยครับเป็นก้อนเป็นผลึกเนี่ย ล้อมรอบเม็ดแดงเนี่ยนะ เนี่ย เห็นไหม นี่ก้อนแคลไซต์ ดูแล้วมันจับตัวแล้วก็เกาะกันเป็นก้อนเลย เนี่ย นะครับก้อนแคลไซต์ เดี๋ยวเนี่ยมันเดินมันคุมนะครับไต่ไปเรื่อยงอกไปเรื่อยนะพระแท้เนี่ย นะครับ ในพระเก๊มันไม่มีนะครับลักษณะการงอกของแคลไซต์เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นเองด้วยอายุ เข้าใจไหมฮะ เซียนเนี่ยไม่เข้าใจวัสดุนะครับมันก็เลยจับกันแต่พระปลอม เนี่ยดูเนี่ย พระสายห้างเนี่ยนะท่านเข้าใจไหมครับพวกนี้มันไม่เข้าใจตำรานะครับมันไม่ได้ศึกษาตามตำรานะครับ มึงลองไปอ่านตำราอาจารย์เตรียมพวายดีๆนะ แล้ว มึงก็จะรู้ว่า ปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับในลักษณะการงอกของ ปูนที่มีคาร์บอเนตเนี่ยนะครับ การสร้างการผลิตของสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ เขาใช้ปูนเปลือกหอยประเภทไหน นะ เปลือกหอยแครงเผาด้วยอุณหภูมิความร้อนเท่าไหร่นะอธิบายได้นะครับสูตรโบราณ นะทำไมถึงสูตรของเซียนนะครับถึงไม่มีแคลไซต์ เพราะเซียนเล่นยุคโรงงาน เพื่อนเข้าใจไหมครับ มันเล่นยุคปูนเปลือกหอยโรงงานก็คือเผาอุตสาหกรรมนะครับทำยุคหลัง ไม่ใช่สมเด็จพุทธจารย์โตนะยุคสมเด็จโตเนี่ย นะครับ เมื่อ150 160 170 ปี180 ปีที่แล้วโน่นนะครับยุคโบราณ เห็นไหมแคลไซต์มันถึงเดินถึงงอกเพียบขนาดนี้ เห็นไหมเนี่ย ดูดิครับขึ้นเป็นก้อนเป็นผลึกเต็มไปหมดอ่ะ นี่แหละคือพระแท้ เนี่ยองค์นี้ก็ลงรักนะครับเป็นพระที่ลงรักนะพระวัดระฆังเนี่ยลงรัก เนี่ยรักดำ เห็นไหมคราบรักที่แคลไซต์ขึ้นมาคลุมเห็นไหม เนี่ยการเดินของปูนของแคลไซต์ เพื่อนดูดิครับ เห็นไหมงอกเต็มไปหมด สรุปได้เลยนะครับใครเจอเนื้อแบบนี้นะครับ บ่งบอกได้ถึงพระแท้ทันยุค บ่งบอกได้ถึงความเก่า นะ บ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับของสมเด็จวัดระฆังก็ดีบางพรมก็ดี นะหรือกลุ่มวัดเกศชโยก็ดี นะเพราะก็สร้างจากแคลเซียมเหมือนกันหมด ดูที่หัวไหล่เนี่ยเม็ดมวลสารเนี่ยเม็ดแร่ นะครับ ดูเนี่ย แร่เหล็กไหลอ่ะ เนี่ยดูเนี่ย พอขยายขึ้นมาแคลไซต์ก็ขึ้นเพียบ เห็นไหมอย่างนี้แหละนะครับ คือพระแท้ เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าว่ากว่าผมจะเอาพระมาลงมาคัดมาลงได้ในช่องนี้นะครับ นะท่านส่งมา100 องค์เนี่ยแท้สัก2 องค์3 องค์เอง นะครับ FC ทางบ้านเนี่ยบางคนส่งมา40-50 องค์นะ ให้ผมคัดให้เนี่ย แท้นะครับกว่าจะเจอของแท้เนี่ยนะครับบางคนไม่มีสักองค์อ่ะ ไม่ใช่มันหาได้ง่ายเหมือนกันนะครับพระแท้เนี่ย นะ แล้วที่แท้ยุคปลายก็มีนะครับนะผมก็จะจำแนกแยกเอาไว้นะไอ้แบบแท้ไม่ทันยุคเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเอามาให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าแบบไหนนะพระแท้ยุคหลัง110 ปี120 ปีนะครับที่ไม่ทันยุค นะ มันไม่ใช่หาได้ง่ายนะครับสมเด็จวัดระฆังเนี่ยนะครับ จากประสบการณ์และจากที่ผมได้คัดนะครับเวลาเนี่ยผมเอาพระของ FC มาลงเนี่ย นะท่านรู้ไหมว่าเขาส่งมานะครับ50 องค์เนี่ยไม่มีแท้ทั้งองค์ นะครับบางทีส่งมา10 เจ้านะเดือนบางที20-30 คนอย่างเงี้ยนะ โอ้ เป็นหลายร้อยองค์อ่ะ มีแท้สัก 2-3 องค์นะ มันก็มีแท้แหละนะครับไม่ใช่ไม่มี นะแต่มันหาได้ยากนะครับ หาได้ยาก อย่างที่ผมได้เอาพระมาลงเนี่ยนะครับเลื่อนว่าคัดมาจากกี่องค์กว่าจะได้เจอของแท้ นะ มันไม่ใช่ ส่งมา10 องค์แท้10 องค์นะครับ นะ100 องค์แท้สักองค์บางทีไม่มีสักองค์ก็มี เพื่อนเข้าใจไหมครับพระสมเด็จเนี่ย นะกว่าจะเจอเนื้อที่ ปูนเปลือกหอยของแท้แล้วก็งอกได้อายุเนี่ยนะครับ150 ปีเนี่ยนะ มันไม่ใช่เจอได้ง่ายนะครับ นะผมก็เลยเข้าใจเดี๋ยวนี้นะครับ พระสมเด็จเนี่ยนะแล้วยิ่ง บางองค์เจ้าของต้องการใช้ตังค์เปิดไม่แพง นะเราก็เข้าใจนะครับ ถ้าผมมีเงินสักพันล้านหมื่นล้านเนี่ยนะครับผมไปเช่าเก็บไว้หมดเลย เดี๋ยวนี้เช่าหมดไปโอ้โหเยอะแล้วนะครับพระสมเด็จเนี่ยผมก็พอ มีเก็บมีบูชานะครับสับเปลี่ยนกันเนี่ยนะผมก็มีเยอะ นะครับประมาณ 20-30 องค์นะครับ คัดแยกแบบพระแท้ทันยุคนะพระแท้ไม่ทันยุคเนี่ยนะครับก็ จำแนกออกไป นะเราเฉพาะพระแท้ทันยุค เนี่ยดูแคลไซต์จากปูนสุกเห็นไหม เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยแคลไซต์ปูนสุก ดูเนี่ย แคลไซต์ในปูนสุกมันก็งอกก็เดินก็คลุมเห็นไหมดูเนี่ย พอมันงอกทับซ้อนขึ้นมานานๆมาทับดินกรุทับคราบกรุ นะครับมันก็กลายเป็น ก้อนเนื้อปูนที่แข็งนะครับเปลือกผิวที่แข็ง ดูเนี่ย คราบกรุคราบดินกรุ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความแท้และความเก่าของเนื้อเห็นไหม ซึ่งในกลุ่มพระปลอมเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกนะครับเพื่อนนะ เราต้องเข้าใจเนื้อด้วยสิครับมันจะปลอมได้ไง ความหนาแน่นการอยู่รวมกันนะครับด้วยโมเลกุลเล็กๆจับตัวกันเริ่มนับหนึ่งมาเมื่อ150 ปีที่แล้ว กับพระเก๊พระปลอมนะครับสร้างห่างกันเป็น100 ปี พระเก๊เต็มที่ก็50 ปีนะครับผมไม่เกิน60เนี่ยดูเนี่ยนี่คือคราบดินกรุทั้งนั้นเลย เห็นไหมนี่คราบกรุนะสิ่งภายนอก เห็นไหมต้องเข้าใจนะครับคราบกรุเหล่านี้คือสิ่งภายนอก นะครับแต่แคลไซต์เหล่านี้คือปูนนะครับดูเนี่ย แคลไซต์เหล่านี้คือปูนเปลือกหอยนะครับนะที่งอกขึ้นมาทับซ้อนอีกทีหนึ่งมันเกิดขึ้นภายหลังนะ ก็เรียกว่าลักษณะทางกายภาพหรือการงอกของแคลไซต์ เห็นไหมที่มาทับคราบกรุเหล่านี้ เนี่ยพระกูเก่านะครับพระวัดระฆัง มวลสารอย่างเงี้ยสมเด็จวัดระฆังแน่นอนนะครับมวลสารเยอะในบางพรมไม่เยอะขนาดนี้ นะครับแล้วพิมพ์นี้พิมพ์เจดีย์เห็นไหม นะครับพิมพ์เจดีย์มีเส้นสังกะสีซอกแขนนะครับอกล่องพระเกศสะบัดเป็นเปลวเพลิงเห็นไหมพิมพ์เนี้ยก็อยู่ในแม่พิมพ์วัดระฆัง นะ เนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างดูไว้เป็นหนังสือได้ด้วย นะครับสำหรับเดือนที่ศึกษาและเก็บสะสมพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ทันยุคเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ นะส่วนท่านใดสนใจก็นะครับ 25,000 นะเจ้าของก็เปิดไว้ 25,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้ที่ 096-818-4377 นะครับหรือจะทักมาที่ช่องทางไลน์ก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ